ทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนลงสนามพบกับทีมไต้หวัน ในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือก ที่สนามฝึกซ้อมยามาโอกะฮานาซากะอะคาเดมี่ ทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงทำการฝึกซ้อมเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือก ที่ทีมชาติไทยมีโปรแกรมพบกับไต้หวันในวันที่ 9 ตุลาคมนี้ การฝึกซ้อมในครั้งนี้มาซาทาดะ อิชิอิ หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทย นำนักเตะติวเข้ม โดยเน้นไปที่การใส่รายละเอียดทั้งเกมรุกและเกมรับ รวมไปถึงการฝึกซ้อมลูกตั้งเตะต่างๆ ใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณ 1 ชั่วโมง โดยก่อนการฝึกซ้อมเบนจามิน เดวิด กองกลางทีมชาติไทยจากสโมสรอุทัยธานีเอฟซีเปิดเผยว่า ทุกคนมีความพร้อมที่ดี วันนี้เป็นการซ้อมครั้งสุดท้ายเพื่อเตรียมความพร้อมที่สุดสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้ ทุกเกมมีความยากด้วยกันทั้งหมด เราต้องโฟกัสจุดแข็งของเรา และหวังที่จะชนะให้ได้ในวันพรุ่งนี้ ส่วนตัวมีความพร้อมเช่นกัน ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไร ผมเคยเล่นตำแหน่งฟอลส์ไนน์มาแล้ว หากโค้ชต้องการให้ลงเล่น ผมพร้อมที่จะลงไปทำหน้าที่เพื่อทีมชาติไทย เราจะเก็บชัยชนะทั้งสองเกมให้ได้ ผมมั่นใจว่าเราจะทำได้ ถึงแม้เราจะแพ้เติร์กเมนิสถานในนัดก่อนหน้านี้ ผมหวังว่าจะได้เจอแฟนบอลเข้ามาเต็มสนาม และจะชนะเพื่อแฟนบอลให้ได้ ผมมั่นใจคุณภาพของทีมว่าเราจะยิงประตูได้เยอะ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทย จะลงทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกลุ่มดี ทีมชาติไทยพบกับไต้หวัน ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ในวันที่ 9 ตุลาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 YouTube BG Sport และ True Vision Now